สวัสดีครับ คลิปนี้มาตอบคำถามนะครับของคุณสุรีที่ถามเข้ามามีทั้งหมด 6 คำถามนะครับ เรามาดูกันว่าในแต่ละคำถามต้องใช้ข้อมูลอะไรบ้างคำถามที่ 1 หาผลรวมในแต่ละหัวข้อว่ามี A B C D มีกี่คน เพราะฉะนั้นก็หมายถึงตรงนี้นะครับ หัวข้อตรงนี้ คำนวณอายุต้องมีข้อมูลวันเกิดคำนวณอายุงานก็ต้องมีข้อมูลวันที่เขาทำงาน คำนวณว่าใครมาสายก็ต้องมีเวลาเข้างาน คำนวณจำนวนวันลาอ๋ออันนี้ต้องสร้างตารางที่เป็นสถิติการทำงานขึ้นมาก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นข้อมูลตัวนี้นี่ยังสร้างไม่ได้นะครับ ข้ามไปก่อน คำถามที่ 6 ครับ การตัดเกรดจากคะแนนคือคอลัมน์ G โอเคครับ เรามาเริ่มคำถามที่ 1 กันเลย คำถามที่ 1 ก็คือการที่เอา หา ว่าใครได้ A B C D กี่คนนะครับ ในแต่ละหัวข้อแล้วก็ Copy หัวข้อนี้มาเลยครับ ง่ายๆครับ ไม่ต้องสร้างใหม่ นะครับ วางเลยครับ เสร็จคอลัมน์แรกเราก็เพิ่มคำว่ารายการเข้าไปครับ นะครับ แบบนี้ ตรงนี้เราก็ใส่ เกณฑ์ประเมินเลยครับ A B C D แบบนี้ครับ เราก็ใส่ตาราง นะครับอ๋อมีผลรวมด้วยครับ ผลรวมให้ทราบว่า จำนวนเท่าไหร่ โอเคครับ แบบนี้ เรียบร้อย จากนั้นเราก็มาใส่ฟังก์ชันกันเลยครับ ฟังก์ชันที่ใช้ในที่นี้ถ้าบอกว่าจำนวนกี่คนแสดงว่าให้นับ ก็คือเขาครับ COUNTIF เขา if นะครับ แบบมีเงื่อนไขไม่ใช่นับธรรมดา นะครับ ใช้เขา if range ตัวนี้ให้เราไปทำแถบสีคลุมคอลัมน์ H ครับ เพราะว่า เริ่มต้นที่5สอ เดี๋ยวเราจะลากจากซ้ายไปขวา เพราะฉะนั้นคอลัมน์นี้เราจะไม่ทำการล็อกเซลล์นะครับ จากนั้นคอมมาครับ criteria ตัวนี้ให้เลือกที่ A ครับ คือ P3 ตัวนี้ แต่ตัวนี้ต้องล็อกนะครับ ล็อกอะไร ล็อกแถวนะครับ คือกด F4 3 ครั้งครับ แล้วก็วงเล็บปิดครับ Enter ครับ เพราะฉะนั้นได้ผลลัพธ์มาเรียบร้อยนะครับ แบบนี้ นะครับ Copy ลงเลย แล้วตรงนี้ใส่สูตร sum หาผลรวมไปเลยครับ แบบนี้เสร็จแล้วครับ จากนั้นเราก็ทำการคัดลอกจากซ้ายไปขวาครับ เสร็จเรียบร้อยครับ นี่คือการหาผลรวมในแต่ละหัวข้อว่ามี A B C D กี่คนมาดูคำถามข้อที่ 2 ครับ อายุณปัจจุบัน โอเค ขอแทรกคอลัมน์ตรงนี้ การคำนวณอายุในที่นี้ไม่ได้ระบุมาว่าจะเอาปีเดือนวัน ในที่นี้ผมจะขอคำนวณอายุปีก่อนนะครับ แล้วก็บอกว่าณปัจจุบันอ่อนนี้ง่ายครับ ใช้สูตร today เท่ากับนะครับ DATEDIF TEDIF สูตรการคำนวณอายุนะครับ ให้ใช้ datedif นะครับ datedif อันที่ argument แรกก็คือ คลิกที่วันเดือนปีเกิดของคนที่เราต้องการคำนวณครับ จากนั้นกดคอมมา criteria ที่2คืออายุเข้างาน อายุที่เราต้องการคำนวณถึงเขาบอกว่าณปัจจุบันก็คือ today today วงเล็บเปิดวงเล็บปิดแบบนี้ครับ แล้วก็คอมมาครับ แล้วก็ใส่ในรูปแบบของที่ให้แสดงผลเป็นปีครับ ก็วงเล็บปิด เราก็จะต่อด้วย and เพื่อใส่ข้อความคำว่าปีเข้าไปอีกทีหนึ่งครับ แบบนี้ครับ enter เสร็จเรียบร้อยครับ นี่คือเราได้อายุมาเรียบร้อยแล้วว่าแต่ละคนมีอายุเท่าไหร่ มาดูต่อครับ ข้อมูลตัวต่อมานะครับก็คือ ข้อมูลวันทำงาน เราจะดูว่าเขาทำงานอายุณปัจจุบันเนี่ย ทำงานเท่าไหร่ นะครับ อันนี้เราน่าจะต้องเป็นปีเดือนวัน อายุงานครับตัวนี้ อายุงาน นะครับ ในที่นี้นี่เราสามารถ Copy สูตรจากตรงนี้มาได้เลยนะครับ Copy สูตรที่เราทำไว้ อันนี้นะครับ Copy มาเลยนะครับ Copy มาลงตรงนี้ครับ เท่ากับ วางเลยครับ แต่ตัวนี้ให้เปลี่ยนจาก E3 มาเป็นคอลัมน์ F นะครับ เป็นคอลัมน์ F3 แบบนี้ครับ ทำงานมาได้1ปี 1ปี นะครับ กี่เดือนใส่ and เข้าไปด้วยครับพอใส่ and แล้วทีนี้เราก็ Copy ตรงนี้ได้เลยครับ วางไป2ครั้ง1 2ครั้ง เพราะมันปีเดือนวัน ตัวนี้เปลี่ยนเป็นเดือนครับ เดือน ส่วนผลลัพธ์ y ตัวนี้ต้องเป็น ym นะครับ year month นะครับ เพราะเราต้องการจำนวนเดือน ส่วนตรงนี้นะครับ ผลลัพธ์ตรงนี้เราต้องเป็น md นะครับ month day นะครับ ข้อความปีตรงนี้เราเปลี่ยนเป็นวันครับ นะครับ แบบนี้ครับ สุดท้ายเราลบเครื่องหมายตัวนี้ออก เสร็จแล้วครับ enter ข้อความปีตรงนี้ต้องเว้นวรรคนะครับ เพราะฉะนั้นมันติด เดือนตรงนี้ก็ต้องเว้นวรรค enter แบบนี้ครับ ก็จะได้ผลลัพธ์แบบนี้ ดับเบิลคลิกเร็วๆเรียบร้อยครับ ส่วนกรณีที่มี0ปี0เดือน0วันแบบนี้นะครับ หากจะตัดออกต้องใช้ฟังก์ชันต้องมาเขียนฟังก์ชัน เสริมเพิ่มเข้าไปอีก ซึ่งอาจจะยาวพอสมควร เพราะฉะนั้นในที่นี้ขอแสดงผลไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วไว้วันหน้าเราค่อยมาเรียนรู้แบบ ละเอียดมากขึ้นกว่านี้ อีกหน่อยครับ คำถาม3ข้อเรียบร้อย ข้อที่4ครับ ใครมาสาย ใครมาสาย เราก็ต้องมาคำนวณตรงนี้ครับ การมาทำงาน คราวนี้คำว่าใครมาสายเราต้องกำหนดก่อนว่าเข้างานกี่โมง ในที่นี้ผมจะกำหนดเป็นเข้างาน 8 โมงตรงนะครับ 08 00 00 เราต้องสร้างเซลล์เพื่ออ้างอิงขึ้นมาก่อนนะครับ ผมใช้เซลล์นี้ในการอ้างอิงนะครับ เอาละใส่สูตรเลยครับ เท่ากับ ถ้านะครับ ถ้าใช้ if ครับ ถ้า n 3คือเวลาเข้างานตรงนี้นะครับ n 3มากกว่า q 1ก็คือเวลาที่กำหนด เพราะฉะนั้น q 1ตัวนี้ต้องกด F4 ล็อกทั้งหมดเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ จากนั้นถ้า n 3มากกว่าก็แสดงว่ามาสาย เราก็พิมพ์คำว่าสายครับ คอมมาเข้าไปแล้วก็ฟันหนู2ขีด แล้วก็พิมพ์คำว่าสาย แล้วก็ใส่ฟันหนู2ขีดปิดครับ จากนั้นคอมมาครับ ถ้าไม่ใช่นะครับ เราก็ใส่ฟันหนูแล้วใส่คำว่ามาครับ มาแบบนี้ฟันหนูปิดแบบนี้วงเล็บปิดครับ enter เรียบร้อยครับ อันนี้คือการมาทำงาน ทีนี้คำถามคือใครมาสาย ใครมาสายก็มีวิธีการดูหลากหลายรูปแบบนะครับ รูปแบบง่ายๆก็คือหากการใช้ conditional formatting ตัวนี้นะครับ เพื่อมากำหนดว่าใครมาสายนะครับ เราก็เลือกไปที่ new rules นะครับ เลือก format only ตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือก equal to นะครับ เท่ากับ ในที่นี้เราจะใช้คำว่าสายครับ เราจะดูคนมาสาย ถ้าหากใครมาสายให้มีสีพื้นสีแดงแบบนี้ครับตอบโอเค โอเค แล้วก็โอเคไปเลยครับ เพราะฉะนั้นนี่คือคนมาสายเป็นแบบนี้ครับ โอเคครับ เรียบร้อยคำถามที่ 6 ตัดเกรดจากคะแนนตัดเกรด เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างตารางอ้างอิงก่อน คะแนนนะครับ เกรดเราก็เริ่มจาก 0 ครับ 0 ถึง 49 ได้เกรด F 50 จนถึง 59 ได้เกรด D dog นะครับ 60 จนถึง 69 ได้เกรด C นะครับ 70 จนถึง 79 ได้เกรด B 80 จนถึง 100 ได้เกรด A แบบนี้ครับ สร้างตารางไว้ก่อนนะครับ เพราะถ้าไม่มีตารางอ้างอิงเราคำนวณไม่ได้ครับนะครับ เสียเวลาในการพิมพ์นะครับเราคำนวณเลยครับ อันนี้คือเกรดนะครับ อันนี้คือตัดเกรด เกรดครับ เราจะใช้ VLOOK ก็ได้ Lookup ก็ได้ Index ก็ได้ XLOOKUP ก็ได้อะไรก็ได้ครับ แต่ในที่นี้ผมจะใช้ Lookup นะครับ ง่ายๆ เท่ากับ LOP Lookup แบบนี้ครับ Lookup อะไร Lookup คะแนนครับ Lookup คะแนนนะครับ G3 นะครับ Lookup คะแนน G3 เสร็จแล้วนะครับคอมมาครับ Lookup นะครับ เราก็เลือก array เลยครับ เลือก array นะครับ ทำแถบสีคลุมตรงนี้ครับ กด F4 หนึ่งครั้งวงเล็บปิดครับ Enter เรียบร้อยครับ เพราะฉะนั้น คนนี้ 82 ได้เกรด A ถูกต้องครับ ดับเบิลคลิกลงไปเลยครับ คนนี้ นะครับ 59 นะครับ ตัวนี้ครับ 59 ได้เกรด D แบบนี้ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ 6 คำถาม โอเคครับ ยังไงก็ลองเอาไปฝึกกันดูนะครับ สวัสดีครับ